จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและการถ่ายทอดสดศึกวันลุมพินี 58 เป็นรายการต่อไปค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ วาจังปะมุญเจ กุศลัง นาติเวลัง แม้คำพูดดีก็ไม่ควรพูดผิดกาละ
ปิดท้ายวันนี้ไปชมภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยไต้หวันที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงดินถล่มซ้ำและหินที่อาจจะตกลงมา ขณะที่ออกค้นหาผู้สูญหายจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.4 เนื่องจากยังมี after shock ตามมาอย่างต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนัก ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 12 คน บาดเจ็บอีกกว่า 1,100 คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ